วัดหนองแจงเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในชุมชนมาอย่างช้านาน ไม่เพียงเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจ แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมะ และที่พึ่งทางใจของชาวบ้าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเจ้าอาวาสวัดหนองแจง เพื่อรับฟังเรื่องราว ความเป็นมา รวมถึงข้อคิด และแนวทางการดำเนินชีวิตที่ท่านเมตตาถ่ายทอดให้กับพวกเรา
นมัสการครับหลวงพ่อ ผมมาในวันนี้ผมอยากจะถามเรื่องประวัติความเป็นมาของวัด พ่อ
เจริญพร วัด มีชื่อว่าวัดหนองแจงนะตั้งอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์วัดนี้ตั้งมาตั้งแต่พ.ศ. 2503 แต่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพ.ศ. 2520 มีเนื้อที่ประมาณ 48 ไร่ เขต บริการชุมชนก็มีหมู่ 2 หมู่ 5 หมู่ 7 หมู่ 10 หมู่ 16 ของตำบลหนองแจง ประชากรก็ประมาณ 1,500 คนนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวนา ชาวไร่ สร้างมาประมาณ 65 ปี มีเจ้าวาด มา 3 รูป อาตมาภาพรูปที่ 3 นะ ในสิ่งก่อสร้างที่สำคัญของวัดก็คืออุโบสถ สร้าง ดำเนินการก่อสร้าง ประมาณพ.ศ. 2515 ปลูกพัทธสีมาพ.ศ. 2520 แล้วก็มีศาลาการประเรียน ซึ่งเป็นศาลาประจำวัดดั้งเดิมตั้งแต่สร้างวัด เป็นศาลาไม้ สร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2503 จนถึงปัจจุบัน สิ่งที่เป็นพื้นที่ก็จะมีพื้นที่สังฆาวาส ที่อยู่อาศัยของพระเจ้าพระสงฆ์ เขตพุทธาวาสก็มีโบสถ์มีศาลาการประเรียนแล้วก็เขตปฏิบัติธรรม วิปัสสนาก็คือเขต สวนป่าของวัด สวนป่าของวัดนี่คือประวัติคร่าวๆของวัดหนองแจง ทางวัดก็ได้ดำเนินการกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของพระสงฆ์ กิจกรรมของพระตอนเช้าก็จะมีการ ทำวัดเช้า เสร็จแล้วก็บิณฑบาต ในตอนเย็น ก็จะมีการทำวัดเย็น ส่วนกิจกรรมตรงนี้ก็คือการกิจกรรมเพื่อที่จะ เป็นการฝึกหัดพระเจ้าพระสงฆ์แล้วก็เป็นการดำเนินการกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการประกอบบุญประกอบกุศล กับญาติโยมประกาศพระศาสนาด้วยการ ทำความดีทำตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในส่วนที่หนึ่งส่วนที่สอง ในส่วนของพุทธศาสนิกชน กิจกรรมตรงนี้หลักๆก็คือ วันธรรมสวนะก็คือวันพระ ก็จะมีการ ให้ญาติโยมมาทำบุญที่วัดแล้วก็ ถือโอกาสนี้สั่งสอน เผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าวันธรรมสวนะก็คือวันฟังธรรม แล้วก็ในส่วนกิจกรรมอย่างอื่นเช่นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา วัน อาสาฬหบูชาวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชา ถึงวันอัฐมีบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ก็จะมีการประกอบพิธีทำบุญ ถวายทาน ฟังธรรมเทศนาแล้วก็ประกอบพิธีเวียนเทียน กิจกรรมตรงนี้เป็นการปลูกฝัง ให้ประชาชนหรือพุทธศาสนิกชน ได้นำหลักธรรม ของพระพุทธเจ้านำไปใช้หรือ ให้เข้าถึง พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าพระธรรม เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า หรือแม้แต่กิจกรรมต่างๆ ที่ญาติโยม มีภาระ ที่จะต้องมาใช้ ในการบำเพ็ญกุศล ใน วัดเช่น งานอวมงคลเช่นงานศพบ้างหรืองานมงคลทำบุญบ้าง อย่างนี้ก็เป็นส่วนที่ให้ทางวัดนั้น ได้มีโอกาสประกาศหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้คือ ทำตามหลักของพระผู้มีพระภาคเจ้าในการเผยแผ่ พระพุทธศาสนา ในการสร้างศรัทธารักษาศรัทธา กับบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วไปก็จะมี อย่างที่กล่าวมาแล้ว
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ที่ให้ความรู้พวกเรา เกี่ยวกับวัดหนองแจง พวกเราคณะองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแจงต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ขอเจริญพรเจริญพร
<laughs>
จะเห็นได้ว่าวัดของเรานั้นมีศาสนกิจมากมาย และมีความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถศาลากลางเปรียญและสถานที่ปฏิบัติธรรม วัดของเรานั้นมีหลายประเพณีเลยครับ ตัวอย่างเช่น งานบุญบั้งไฟที่จัดขึ้นทุกๆ ปี และเป็นเอกลักษณ์ของวัดหนองแจง มีทั้งความสวยงามของรถ ความสวยงามของบั้งไฟ และความสนุกสนานคึกคืนของผู้คน และอีกประเพณีหนึ่งครับก็คือประเพณีสงกรานต์ครับ ประเพณีสงกรานต์นี้ค่อนข้างคึกคืนเลยครับ ภายในวัดหนองแจง มีทั้งเสียงหัวเราะและความสุขอันล้นเหลือ และรอยยิ้มของผู้คน วัดของเรานั้น ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามมากครับ และผู้คนที่น่ารักและอบอุ่น ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ ที่เราจะจบรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้สำหรับวันนี้กระผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ